สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ โลคาเอล หรือ โอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Brown Dust กันอีกครั้งหนึ่งเนาะเออ ก็วันนี้ก็กลับมาเล่นเรื่องของน้อง Teresse ใหม่เนาะแต่ว่าเป็นระดับ เอ่อ ปานกลาง อืม ที่กลับมาเพราะว่า <laughs> หาไฟล์หาย <laughs> ตลกเลยครับผม อืม
よし、
ก็คือนะ
あとはあの溝に魔石さえ入れれば。
เราก็ได้ไอ้นี่ ของที่มาปลดล็อกอันนี้แล้วเนาะแต่ว่าคือผมรู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ เพราะว่ามันมีกับดักสองชั้น เออ ครับผมเราสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องใส่สิ่งนี้เข้าไปเท่านั้นนะเออ
ずいぶんと誇らしそうに妹を見てる。
อ่าฮะ ครับผมพวกเราก็พอใจในความสามารถของเชล่ามากนะครับผม
本当に誇らしいです。この世で一番大事な妹ですから。
นะ เทเรสก็บอกว่าเธอรักพี่สาวเธอมากนะ เออ
できたのか？
待って、
เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
この魔力は
อืม
ロック装置がもう一つあった。
ไม่แล้วสวยแล้วมันยังมีอีกเครื่องมือนึง มีกับดักซ้อนกับดักโป๊ะเขาให้เฮือ
ごめんね。
เชล่าขอโทษด้วยนะคุณพิน
魔石だけで開くと思ってたのに。
ครับผมฉันไม่สามารถเปิดประตูได้ครับผม
中には強力な魔石の防壁が。魔石だけで開けようとすると弾かれる罠のような もの が設置 されているみたい。
ครับผมมีกับดักซ้อนกับดักเนาะ I think there was a trap instead ครับผม ก็คือไอ้อีกกับอีกเอ่ออีกเครื่องมือหนึ่งมันเป็นมันมีมันเป็นไออันไอมันเป็นกับดักนั่นแหละเออนั่นแหละ ก็คือไออันที่เราเห็นเห็นเนี่ยนึกว่าใช้แค่คุณ Moon Mana Stone อันเดียวก็เปิดได้แล้วแต่ที่ไหนได้มันต้องมีอันหนึ่งไปใส่ด้วยนะไม่งั้นบาเลจะโจมตีเราทำนองนั้น
罠。
ไอ้พวกองค์กรมืด
こアナスタシア、
โปะเขาให้
アンバーに加えてシェラまで。許せない、絶対許せない。
อือฮะ ครับผมมันเอาอันอาน่าไปยังเอาเอมเบอร์ไปอีกตอนนี้ยังมาทำร้ายเชล่าอีกให้อภัยไม่ได้ตืบโป๊ะเขาให้ประตูมันแข็งแกร่งมากครับผมถอยมาเร็ว
後ろに下がって、テレーゼ。それはできません。
อือฮึ
この扉を壊さなければ
อือฮึ เชล่าเอ้ยไม่ใช่
誰も助けられなくなります。
เทเลสบอกว่าไม่ฉันหยุดไม่ได้ฉันต้องไปช่วยทุกคนอือฮึ
私に。
ขอพลังให้ฉันขอพลังให้ฉันมากกว่านี้พลังเหรอ
ラテル、
ลาเทล
あれは俺たち全員でかかっても壊れないって分かってるだろう。
นายก็รู้ใช่ไหมว่านายไม่สามารถทำลายประตูนี้ได้
違う。僕には力があるのに今まで使わなかったんだ。
อือฮึ ฉันมีพลังที่เธอต้องการ
敵に与えられた力、
ฉันมีพลังที่ฉันไม่เคยใช้มาก่อน
呪われた力、
พลังที่ได้มาจากศัตรูเป็นคำสาปอือหือ
そんな風に言い訳ばかりして。でも分かったんだ。
อือหือ
コキュートスを
แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว
敵を倒すためならどんな力でも使わなきゃいけないことを。
อือฮึฉันจะใช้พลังที่ฉันมีทั้งหมดเพื่อจัดการพวกมัน
たとえそれが
อื
僕自身を殺すものだとしても。
ถึงแม้ว่าฉันจะต้องกลายเป็นเหมือนพวกมันก็ตาม
ラテル、
ลาเทล
一体何を。ダメ、
เกิดอะไรขึ้น
ラテル、
ไม่นะลาเทล
慣れてないテラの力をむやみに使っては。
อย่าใช้เทอร่านะ เรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย
ラテル、やめろ。今お前がやろうとしていることがとんでもないことってくらい俺でもわかる。
อย่านะเธอ ลาเทล
いや、
สิ่งที่นายกำลังทำมัน
僕はただの力の貯蔵庫。
บ้าเกินไปแล้ว
テラの力を使うのは僕じゃない。
อืม อืม ไม่ ฉันเป็นเพียงแค่ภาชนะที่ใส่พลังนี้ ฉันจะไม่ใช่ ฉันไม่ใช่คนที่จะใช้พลังเทอร่า
この力を使うのは
คนที่จะใช้พลังนี้คือทาเรสต่าง
テレーゼさん。
ラテルさん、
หาก
受け取りました。
อ่า
あなたの意志。わた
อืม ได้ครับผม ฉัน ฉันเข้าใจความรู้สึกของคุณ ให้ฉันจัดการเรื่องนี้เองนะ
感じます。
โอ้
ラテル、
ฉันรู้สึกได้แล้วพลังนี้มัน
あなたの怒り、
ความโกรธนี่มัน
そして決意を、
ความปรารถนานี้มัน
その全てを私が受け継ぎま、
อือหือ
はあ。
บึ้มเขาให้
姉さん、
เรียบร้อย
ラテル、これが
ครับผม
テラの血。
二人とも大
ทั้งสองคนไม่เป็นไรนะ
僕は大丈夫。テレーゼさんにテラを預けただけだから。
I'm okay yeah อ่าฮะ I just hand over the Terra to ครับผม ฉันไม่มีไม่มีปัญหา ฉันแค่ส่งพลังเทอร่าให้เทเรสเท่านั้น
むしろ頭がすっきりしたよ。
อืมฮึตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย หัวโล่งเลย
私も
ประมาณนั้น
大丈夫です。
ฉันก็ไม่เป็นไรครับผม
ラテルさんからいただいた力が強すぎて
พลัง อืม
コントロールが大変だっただけです。
อ่าฮะ for me to control ครับผมพลังที่ลาเทลให้น้องมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมหาศาลมาก จนทำให้น้องเนี่ยนี่นะ ค่อนข้างที่จะควบคุมยากไปนิดนึง
シェラは
แต่จะว่าไปเชล่าไม่เป็นไรใช่ไหม
心配いらないわ。立てるほどには回復したから。
เชล่าบอกไม่เป็นไรนะครับ
セ
อืม ดีใจจริงๆครับผม
ラ、よかったじゃないわよ。
มัน
姉さんもラテルもどうして そんな無茶をするの。
when you try something ครับผมเชล่าก็แบบโมโหมากทำไมทั้งสองคนถึงได้ลองอะไรที่อันตรายขนาดนี้
テラは黒魔術師が使う力なのよ。
In the power used by Warlock, the dark magic
闇 の魔力 ってこと。一歩間違えば 破 滅してしま
thing should be done wrong ครับผมก็คือพลังเนี่ยเป็นพลังที่พวก Warlock ใช้นะมันเป็นพลังความมืด มันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาได้ ถ้าเกิดเราควบคุมมันไม่ดี
う。ラテル、
แล้วลาเทลก็ไปแล้ว
待って、
โอ้โห ไม่ฟังเลยโอ้โห
私の話。シェラ、落ち着いて。
ใจเย็นเชล่า
ここで私たちまで興奮してしまっては。
เราต้องใจเย็นไว้ในณณจุดจุดนี้นะ
気持ちはわかるけどさ、
อือฮะ
心 配する俺たちの身に もなってく れ よな。
but you should also think about the people that care ครับผมฉันเข้าใจนะว่านายรู้สึกยังไง แต่นายควรที่จะเป็นห่วงคนที่เป็นห่วงนายด้วยนะ
は、
เออ
はい。
เออขอขอโทษครับ
もう、まったく。
อือหืออือฮะ
ここから出たら、ただじゃおかないからね、ラテル。
เออ รอก่อนเถอะ หลังจากเรื่องนี้ฉันจะบ่นฮะ ฉันจะบ่นให้พวกเธอหูฉีกเลยทำนองนั้นแหละ แต่ อืม ตึกตึกตึก hungry มาหิมาหงมาหิวอะไรเนี่ย ครับผมไอหมอเนี่ยอืม อ่าฮะ great good job เอ้ย very great very good you really brought นะครับผมทำได้ดีมากเอาเอ่ออนาตาเซียมาจริงๆสินะอืมอืม great อ่าฮะเธอทำงานที่เอ่อเธอทำงานเธอได้ผลงานครั้งยิ่งใหญ่มาเลยนะเนี่ยอืมและผลงานเนี่ยอาจจะทำให้เธอกลายเป็นสาวกคนต่อไปก็ได้นะ ขอบคุณครับอืม but problem is another apostle candidate แต่ปัญหาคือ Teresse ครับผม uh, is a great material but she has uh, uh, different character หมายน่าจะหมายถึงอนาตาเซียไว้อนาตาเซียน่ะเป็นเหมาะที่จะเป็นสาวกแต่ว่าเธอมีเอ่อนิสัยที่ไม่เหมือนกับคนอื่นนะอืมอืม she has made friend with blood ไม่ใช่แล้วแหละ น่าจะเป็น Teresse แล้วแหละ เออ Teresse ครับผมคือนั่นแหละ นิสัยของ Teresse ไม่ค่อนข้างจะไม่เหมือนกับคนอื่นเนาะแถมยังเป็นเพื่อนกับลาเทลอีกต่างหาก อืมอืม such a material coming to me on their own ก็คือดีใจมากที่ทั้งสองคนตามล่าไอ้หมอนี่ครับผม เขาจะได้ไม่ต้องไปตามล่าพวกนั้นเองเนาะเออ อนาตาเซียอ่าฮะฉันจะไม่ให้พวกนายวิ่งเออหนีไปอีกต่อไปแล้ว เออ ทั้งสองคนเลย อืม อย่างที่เธอขอ I can't believe it would be foolish enough to think that human have free will ไม่อยากเชื่อนะว่าเธอจะคิดจริงๆว่ามนุษย์อะมีมีความจะสามารถเป็นอิสระได้ มีความเป็นอิสระได้ อืม มีอิสระในในในทางความคิด อ่าทำนองนั้น อืม ครับผม สิ่งอิสระในทางความคิดเหรอ สิ่งนั้นก็คือสสิ่งนั้นสำหรับฉันก็คือเจียนนายทิ้งซะ อืม เอมเบอร์ครับ จัดการพวกมันซะทำให้ฉันเห็นว่าเธอน่ะเหมาะที่จะเป็นสาวกรุ่นต่อไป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  เออ แต่ว่า หนูเพิ่งแพ้ให้หนูเพิ่งแพ้พวกเขานะ เอมเบอร์ ลืมไปแล้วเหรออ่าฮะ Don't you forget what เออ ลืมไปแล้วเหรอว่าฉันให้อะไรเธอไป อืม ยานั้นอาจจะทำให้เธอได้พลังที่เธอไม่คาดคิดอ่าประมาณนั้น อ่าฮะ ไม่แน่นะ มันอาจจะใช้ มันจะ มันอาจจะให้พลังที่เกินกว่าสาวกกับเธอก็ได้ อืม พลังที่จะให้ความเป็นอิสระกับเธออย่างแท้จริง อืม อ่าฮะ you will be it with your own hand อ่า นั่นแหละ อืม ความ เอ่อ ความเป็นอิสระมีอยู่ในมือเธอแล้วทำนองนั้น อืม เลิกเพ้อเจ้อสักที เออ อ่าฮะ พลังที่ได้มาจากยาเหล่านี้นะไม่มีทางให้ให้เธอเป็นอิสระได้หรอก อืม เพราะฉะนั้นเอมเบอร์หยุดเถอะ อย่าให้พวกมันต้องควบคุม เอ้ย อย่าให้พวกมันควบคุมเธอได้ หุบปากไปเลย อืม เออฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ความเป็นอิสระนี้ เงืบ จริงๆแล้วเธอก็ได้อิสระของเธอนะ เพราะว่าการตายก็เป็นอิสระอีกแบบหนึ่งนะ เออ เป็นการปลดปล่อยอีกอย่างหนึ่ง ฉันรู้สึกได้ถึงมัน อือหือ มันสุดยอดมาก ไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลย สุดยอดจริงๆ เอ้ยอ้า งาวเมียวเมียวเมียว เมียวร่างกายของฉัน <laughs> อืม เหมือนไอเหมือนไอเม่งเลย โอ้โห อืม อืม Good dance for me ครับผมนะ ทำให้ฉันเห็น พลังอำนาจของเธอหน่อยทำนองนั้น เออ เอมเบอร์ ฉันจะเจียนพวกแก เจียนให้หมดเลยเพื่อพลังนี้ เออ อ่ะฮะ ไปช่วย Teresse กัน อ่ะฮะ อือหือ อืม อ่ะฮะ อ่ะฮะ นั่นแหละ เอมเบอร์ก็จะเจียนทุกคนอยู่ดีนะ เออ นั่นแหละ อืม ทำไมเอมเบอร์ ทำไมเธอถึงเป็นอย่างนี้ หุบปากไปเลย อืม อ่า สิ่งที่ออสตินกับลูพูดนะมันเป็นเพียงแค่เรื่องเพ้อเจ้ออ่า ไม่มีใครช่วยฉันได้ทั้งนั้น อืม อ่า สิ่งที่จะช่วยฉันได้คือกลายมาเป็นสาวก อ่า แล้วก็เป็น แล้วก็ไอไอไอหมอนี่ เออ อืม ไอคนที่ให้ยาเธอเนี่ย อ่าฮะ ก็นั่นแหละครับผม เพ้อเจ้อกันไปครับผม ข้าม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  ต้องคุยกันก่อนต่อสู้ฮะ โอ้โห จะสู้ไหวไหมเนี่ย เลือดเป็นหมื่นเลยอ่ะ โอ้โอเค โอเค
いや。
บึม อืมฮึ บึ๊บ สวน อุ้ย ตายเลย จริงเหรอเนี่ย
いや。
สวน สวน เอ้ย อืม
いや。
อืม อืม แล้วทำไม โอ้โห ออกข้างทำไมล่ะนั่นน่ะ โอ้ย อืม ไม่ตีตรงกลางแล้วแน่น อืม
いい子だよね。
ครับ ยังไงเถอะชนะแล้ว อ้าอืม
確かに倒したはずなのに、いつの。
いいえ、もう体が限界に達してるのがわかる。
อ่าฮะ อ่าฮะ Her body can ครับผม
このままだとジェフリーみたいになってしまうわ。
ก็นะร่างกายของเอมเบอร์ ทนกับพลังนี้ไม่ได้ครับผม ก็คงเหมือนไอ้เมงครับผม
ジェフリーならテラに耐えられずに爆発しちまったじゃないか。
อืม แต่ว่าไอ้เมงมันระเบิดตัวเองไปเลยนะอืม
ラテル、テレーゼ、
ถอยออกมาเร็ว
下がってくだ。
ออกมาจากเอมเบอร์เดี๋ยวนี้
ラテル、テラ、
อืมลาเทล
テラを
เทอร่า เอาเทอร่ามาให้ฉัน
私に。ラテル、ダメ。
ฉันต้องการพลังมากกว่านี้
その子、あなたからテラを吸収するつもりよ。
อือฮึ ไม่ ซวยแล้ว ลาเทล เอมเบอร์กำลังดูดพลังเทอร่าจากนาย
何ってことはどうなる。
もうあの子の体は崩壊寸前よ。
มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ครับ ไม่ได้แล้ว ร่างกาย ร่างกายของเธอกำลังจะ เอ่อ รับไม่ไหวแล้ว
この状態でさらにテラを吸収すれば、
ถ้าเกิดได้พลังเทอร่าไปมากกว่านี้แล้วก็เธอจะระเบิด
その分より大きな爆発が起きる。ラテル、
เอานะ ลาเทล
テレーゼさんだけでも。
ฉันต้องช่วยเทเลสให้ได้ ตบ <laughs> ผลักเทเลสออกไป
ダメ、ラテル、
ลาเทล
ラ
ไม่นะลาเทล เรียบร้อย Awakening ครับผม อย่างเท่ กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าไม่ใช่
ラテル、
เอ้ยลาเทลนะยังมีชีวิตอยู่
生きてる。
ラテル、
อืม
まさか
if you
アンバーにテラを与えたんじゃなく、
give เดี๋ยวก่อนนะ ลาเทล ถ้าเกิดนายไม่ได้ให้เทอร่ากับเอมเบอร์
アンバーのテラをあなたが全部吸収してしまったの。
อ่าฮะ เฮ้ย ลา เอา เอาตรงนี้ที่ผมไม่รู้ตรงนี้ ตรงนี้ผมข้ามไปใช่ไหมเนี่ย คือลาเทลดูดพลังเทอร่าของเอมเบอร์มาเว้ย
わからん。
ไม่แน่ใจ
ただ
ไอ้
生き残ることしか 頭になかった。
just this what I เออคือเขาแค่นะทำตามสัญชาตญาณเพื่อจะมีชีวิตรอดต่อไปเท่านั้นอ่าฮะ อย่างนี้แหละเทล่าอ่าฮะ
素晴らしい。実に素晴らしいですね。
ยอดเยี่ยมมาก True amazing
最近私が 見た中 で一番の演技でした。
that was the best perform ครับผมเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมาก อือฮึ
断言しますが、
อ่า become the best tool
あなた方は もうすぐコキュートスが作り出した
นายจะกลายเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด
最高の道具となれます。
หนึ่งในเครื่องมือที่ดีที่สุดขององค์กร อ่า
我々の尊き使命のためにその身を捧げる。
อืม อ่าฮะ
テラから祝福 された最 高の道具ですよ。
create the sacrifice the noble person อ่าฮะ นั่นแหละ
ユーティ、ダメ。
อืม
今の私たちで。
死ね。
อือฮึ อุ้ย ครับผม
ほ
ก็เราก็ตกใจนะที่ไอ้หมอนี่ยังมีชีวิตอยู่เออเราคงสู้มันไม่ได้ถ้าเกิดอยู่ในสภาพนี้
う、もうすでにこれほどまでに。これからが楽しみですね。
เออลาเทลก็บอกว่าตายซะยิงพลังใส่แต่ไอ้บอนี่ดันมีบาเรียเว้ย อือหือ อืม ครับผมไม่อยากเชื่อว่านายมาได้ถึงขั้นนี้แล้วเหรอเนี่ย อืม ฉันจะเฝ้ารอ ว่านายจะเปลี่ยนเป็นยังไงต่อไปนะ
しかし、
อืม
ここで介入しては興奮に水を差 すことになってしまう。
อืม will only ruin the party I will อ่าครับผม
私はここで退場するとしましょう。
ก็คือการ การที่ฉันมาอยู่ที่นี่ หรือการที่ฉันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้จะทำให้งานมันกล่อยนะ เพราะฉะนั้นฉันไปก่อนละ แล้วมันก็ไปเลย
アナスタシア。
อนาตาเซีย เฮ้ยโอ้มันเอาอนาตาเซียไปด้วย
ダメよ、
เทเรส
姉さん。
อืม
もう本当に休まなきゃ。
เราต้องกลับไปพักนะ
そうしないと姉さんまで危ない。
อ่าฮะถ้าเกิดไม่แล้วก็เธอจะตายเอาได้นะ บ้าจริง กลับไปที่โรงแรมก่อน
はい。
เออ
ラテル。
ลาเทลไม่เป็นไรนะ
大丈夫。
ไม่ เอ้ย ฉัน ไม่ ฉันไม่เป็นไร ไปกันเถอะ อืม เดี๋ยวก่อนผมได้ชุดอะไรมาด้วยเหรอ อืม อ่าฮะ ครับผม คือนี่ก็มาบอกมาคุยกันเรื่องรูปร่างหน้าตาของลาเทลเนาะ เออ แล้วก็พอหน้าตาเปลี่ยนไป ความรู้สึกของลาเทลที่เปล่งออกมาก็เปลี่ยนไปด้วยนะ อืม ลาเทลนายบอกบอกมาเร็ว ตอนนี้นายนายควบคุมพลังเทอร่าเทอร่าได้แล้วใช่หรือไม่ฮือ Yes, I can definitely feel a new kind of energy that I could couldn't see before now. ครับผม ฉันคิดว่าน่าจะใช่นะ รู้สึกได้ถึงพลังที่แบบไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ ไหลอยู่ในร่างกายอะไรอย่างนี้ อืม I can see now why อ่าฮะ นี่คือพลังความมืดสินะ ไม่น่าล่ะทำไมพวกมันถึงอยากได้นัก อืม อืม คือขอโทษนะ ลาเทล ถ้า นายคงไม่เป็นอย่างนี้ถ้าเกิดนายไม่ช่วยฉัน อืมฮึ อ่าฮะ ฉันต้องการทะฉันต้องการอย่างนี้เองไม่ใช่ความผิดของเธอ ไม่ต้องขอโทษ อือฮึ เออ บอกได้ทุกเมื่อนะ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้น ฉันจะช่วยเท่าที่ฉันทำได้ อืม remember เออ จำได้ไหมที่เราคุยกันที่ลูโก้น่ะ ที่บอกว่าฉันจะให้ฉันเป็นเหยื่อล่อพวกสาวกน่ะ พวกวอลล็อกน่ะ ใช่จำได้ แต่ฉันไม่อยากแล้วนะนะ อืม ประมาณนั้น อืม นี่ครับผม นี่นี่คือผมข้ามนะ เออ ก็คือพวกเนี้ย ลาเทลบอกว่าเออเนี่ย มันถึงเวลาที่จะต้องทำอย่างนั้นแล้วล่ะ อืม อือหือ อือหือ นี่ไง แล้วตรงนี้ลาเอ้ยจัสตี้บอกแต่ฉันไม่อยากให้ใช้นายเป็นเหยื่อล่ออีกต่อไปแล้ว อืม อือหือ อ่า แต่ว่าเชล่าบอกถ้าเกิดการเป็นเหยื่อล่อคือสิ่งที่นายต้องการ ฉันจะทำเท่าที่ฉันสามารถทำได้ก็แล้วกัน เชล่า เออ Teresse เพิ่งเพิ่งพูดสิ่งที่สำคัญออกมา Not only the but also to us to you Justy สิ่งที่ Teresse เพิ่งพูดออกมา ไม่ใช่แค่เกี่ยวข้องกับองค์กรมืดเท่านั้น แต่เกี่ยวข้องกับเธอด้วยอ่าช่วยบอก ช่วยบอกรายละเอียดหน่อยสิ Teresse ไปที่อื่นกันก่อนดีกว่านะ อือฮึอือฮึฉันไม่อยากให้เด็กๆที่อยู่ชั้นสองได้ยินเรื่องนี้ อืม อ่าบิงเอออ่าปะครับผม เธอก็จะไปรอที่โบสถ์อืม ครับผม เธอเสีย เธอดูเสียใจนะที่เราช่วยอนาตาเซียไม่ได้อือฮะ let's go ไปอืม อือฮึ
ここで数百、いえ、
ครับผม หลายร้อยคนเป็นพันคนเลยนะตายที่นี่
数千人もの人々が亡くなり、その中の数人は
อืม are still roaming around แล้วก็มีบางคนที่ยังอยู
未だこの地下で怪物の姿となって死にきれぬままさまよっています。
่ ยังยังมีคนที่แบบว่ากลายเป็นเป็นกึ่ง เป็นปีศาจอะเป็น monster เดินอยู่ด้านล่างด้วยเนาะเออกลายเป็น monster ไปแล้ว อืม
それで決めたんです。
That's why I made up my mind I will
私は こ の村 に 残って、
นี่คือเหตุผลว่าฉันจะอยู่ที่นี่
まだ残されている
อ่า
コキュートスの痕跡をすべて消します。
แล้วก็จะจัดการพวกองค์กรมืดที่เหลือที่นี่
彼らが二度とこの平和な村で
ฉัน ฉันจะทำให้ว่า
あんな恐ろしいことができないように。
ให้แน่ใจว่าเรื่องอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นกับที่นี่อีกต่อไป
宿にいる子供たちも守らなきゃならんし、
ครับผมเด็กที่อยู่ที่นี่ก็ต้องการความช่วยเหลือจาก
この村に残るのも悪くないだろ
Teresse เนาะเพราะฉะนั้น Teresse อยู่ที่นี่เป็นเรื่องที่ดีมาก
う。だがアナスタシアも取り戻すつもりだろう。
อือฮึ แต่เราต้องแล้วเราก็ต้องช่วยอนาตาเซียด้วย
はい。それでシェラと 皆さんに お願いがあります。
yes อ่ะฮะ That's why I have a favor to ask you and Sheila นี่คือเหตุผลว่าฉันอยากจะขอให้ขอความช่วยเหลือจากนะพวกนายและเชล่า
ロデブ村。
อืม
そこに行って、とある人と会ってください。
River Valley อ่ะฮะ นี่คือ map ต่อไปเนาะเออ ไปหาเรียครับผม
ロデブ。
シェラ、ロデブ村は戦争に巻き込まれて消滅したのでは？
โลเดโลเดล
なぜ今になって？
อ่าฮะ ไม่ใช่ว่าเชล่าเธอบอกมาไม่ใช่เหรอว่าโลเดลน่ะโดนทำลายเพราะสงครามไปแล้ว
ユーティ、ロデブ村はまだ維持されているの。
โลเดลเนี่ยยังยังอยู่แล้วเลียก็อยู่
そしてそこに
リア
แล้วก็เลียก็อยู่ที่นั่นเลียเหรอเลียยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย
リアがまだで、さんにんで 会えたら
Yes we have to a lot to talk about ครับผม
話す こ とも いっぱい あるわよね。
อืมเรายังมีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเลยนะ ถ้าเกิดเราสามคนเจอกัน
シェラ、ユースティア。
เลียคือใครครับ
リアは
เลียคือเอ่ออืม
ひとまず凄腕の情報員とだけ言っておくわ。
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เธอเป็นคนที่มีความรู้ มีความรอบรู้ก็แล้วกันนะ บอกอย่างนี้อืม
アデリーヌを解毒する方法を 探していた時に、
I meet Miss uh, uh,
ロデブ村で
while looking for antidote
リアトリスさんと会ったことがあるんです。
ก็คือเทเรสเจอเลียที่โลเดลเพื่อกำลังเพื่อตามหา ในระหว่างการตามหา ยาแก้อะเดไลน์อ่าฮะ
彼女はコキ ュートスに 供え物を提供する人を止めようとしていました。
trying to stop people who were offense อือฮึ
コキュートスを止めようとする 奴が 俺たち以外にもいたとはな。
อือฮึ so they were another trying ครับผมก็คือนั่นแหละ เลียก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พยายามต่อต้านองค์กรมืดอยู่
はい。
yes อ่าฮะ
リアトリスさんなら コキュートスが供え物をどこに送っているのかご存知のはずです。そして
won't have one day อ่าฮะ
そういった場所を探してみれば。
and if we in this those place we will
アナスタ シアを見 つけられるかもしれないな。
ครับผมก็คือที่ต่อไปที่เราต้องไปคือโลโลเดลแล้วก็ไปตรวจสอบที่นู่น แล้วก็เราถ้าเกิดเรารู้ว่าฐานของพวกองค์กรมืดอยู่ที่ไหนมั่ง โอกาสที่เราจะเจออนาตาเซียที่นั่นก็เป็นไปได้ด้วย
デブか。
เป็นไปได้สูงอ่า
うん。
グレイ、
อ่า
さっきから何なの？私の故郷に何か問題でもあるっていうの？
ครับผม เชลล่าบอกอะไร ทำสีหน้าพูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ เกร นายมีปัญหากับบ้านเกิดฉันนักเลยไงฮะไม่หรอก
いや、
อืม
いつかは行かねばと思っていたが、
ไม่หรอกฉันรู้ว่าฉันต้องกลับไปที่นั่นสักวันหนึ่งแต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้กลับไปเร็วขนาดนี้
想定より早くなったな。
何を言っているのか全然わからないわ。
อืม ไม่รู้ว่านายพูดอะไรนะ
とにかく
แต่ว่าเราต้องไปที่นั่นกันก่อน
行くわよね。
ええ。
แล้วล่ะ อือฮึ
リアがコキュートスについての情報を知っているなら、
อือฮะ ถ้าเกิดเลียมีข้อมูลเกี่ยวกับอันพวกองค์กรมืดก็ไม่มี
会わない理由はありません。
ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ไปที่นั่น
賛成だ。
Agreed
今はそれ以外見当がついていないからな。
อืม
それにラテル、
ยังไงเราก็ไม่รู้จะไปที่ไหนอยู่แล้วอะเนาะ
あのロデブにコキュートスと関係している組織があると聞いているわ。
อ่าฮะ and later heard that uh, they an organization that relate to เดี๋ยวก่อนนะ มีองค์กรที่เกี่ยวข้องกับองค์กรมืดอยู่ที่โลเดลด้วยอืม your power อ่า
あなたの力が役に立つかもしれない。
แล้วก็พลพลังของลาเทลน่าจะมีประโยชน์ที่นั่น
わかった。
โอเค
餌にでも 何でも使ってくれ。
you can use my my however you want อ่าฮะ I will do whatever it takes to take down
黒魔 術師を一人でも 多 く倒せるのなら何 だってするさ。
ก็คือนะใช้ฉันได้เลย เออ ฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจัดการองค์กรมืดและ Warlock เออ
皆さん、どうか
ทุกคนระวังตัวด้วยครับผม
無理。シェラ、
แล้วก็เชล่า
また私のわがままで
นะฮะ ขอโทษที่เราต้องแยกจากกันอีกแล้วนะ
離れ離れになってしまってごめんね。
大丈夫よお姉さん。
อืม
これでお別れじゃ ない。すべてが終わったら
it's okay it's นี่ไม่เป็นไร นี่มันไม่ใช่การจากลาอย่างถาวร
一緒に家に帰りましょう。
ฉันจะกลับมา แล้วเราจะอยู่ร่วมกันอีกครั้งครับ อืม ก็อย่างนี้ครับผม เรื่องของ Teresse ก็จบแล้ว ผมต้องรีบ save ข้อมูลนี้ เดี๋ยวหายไปอีก ถ้าเกิดหายไปอีกนี่ซวยเลยนะ ผมต้องสู้ ต้องไปสู้ไอ้นี่เลยระดับ hard เลยเพื่อจะเล่นบทนี้ใหม่ซวยมาก เป็นอย่างนั้นนี่ซวยจริงๆครับผม มา แล้วไว้ค่อยเจอกันครับผม สำหรับวันนี้ก็นะ สวัสดีครับอ๋อมีคนดูด้วย สวัสดีครับผม ไปก่อนนะฮะ เออ